น้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ Mushroom Plus สูตรต้นตำรับเจ้าแรกของประเทศไทย ผ่านการการันตีคุณภาพด้วยยอดขาย และหลากหลายเสียงยืนยันจากผู้ที่เคยมีปัญหาสุขภาพทั้งเบาหวาน ความดัน รวมไปถึงโรคมะเร็งและโรคต่างๆอีกมากมาย
พอดื่มน้ำเห็ดมาแล้วก็ ดีขึ้น
ค่ะ
จามก็น้อยลงแล้วก็ไข้หวัดไม่เป็นเลย
ค่ะ ค่ะ
ไข้หวัดที่ต้องไปหาหมอนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปแล้ว
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
เราขึ้นเรื่อยๆ
แล้วนอกจากอาการอัมพฤกษ์ที่ว่าเราเป็นอยู่ก่อน
ก็จะมีภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ฮะแล้วก็ เกี่ยวกับน้ำท่วมปอดด้วย
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ
จะเป็นน้ำท่วมปอดด้วยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่พอกินน้ำเห็ดไปมันก็ลดลง
ค่ะ
แฟนมันกินเนาะ
ค่ะ
แล้วเปิ้นว่าแฟนกิน3ขวดว่าอาการดีแดง
เจ้า ค่ะ
โยกกลัวก็มันมาเน็ดมาเนย
แต่ก่อนหน้านี้
นี่ ตอนนี้มันโปตรงนี้
ค่ะ
โปแหลมขึ้นมาแล้วมันก็หายไปแล้ว
ค่ะ อืมคือตอนที่มันแหลมๆนี่ปวดมากไหมคะ
ปวดสิปวดมากเลย
ปวดมากเลยเนาะนะคะ
ปวดมากปวดเนี่ยถ้าจะยกน้ำขันมาลูบหน้านี่ยังไม่ได้เลยมันปวดน่ะ
อืม
นี่มันปวดมานี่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 ตามทั้งข้อนี่นะ
ค่ะ บวมหมดเลยเนาะ
จ้าแล้วตามหัวเข่านี่แต่
ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้คืออันนี้คือมันยุบแล้วเนาะ
มันก็หยิบน้ำเห็ดเนี่ยกินแล้วก็กินเรื่อยมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ดีขึ้น เวลาไม่สบายทีอ่ะเป็นไข้มันก็จะมีความดันแล้วจากกินน้ำเห็ดไปแล้วหลังจากนั้นความดันก็หาย ความดันไม่มี
ก็โรคนั้นก็หายนี่ก็หายก็ลองมั่ง
ไม่คิดเหรอว่าเขาจะแบบโอ๊ยโม้หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> คิดบ้างไหมคะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะ
คิดอยู่เหมือนกันแต่ก็อยากลอง
ไม่อยากลอง
ด้วยมาตรฐานการผลิต GMP และระบบ ISO ได้รับการรับรองมาตรฐานอย.ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆ ด้วยประโยชน์ดีๆจากราชาแห่งเห็ดหลากหลายสายพันธุ์ที่หาได้ยากสูตรลับเฉพาะจากนักวิทยาศาสตร์ให้น้ำเห็ดสกัดเป็นตัวช่วยในเรื่องสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889